สวัสดีครับกับผมชื่อสิบโทรัฐการแสงเหลานะครับชื่อเล่นชื่อฟองนะครับแล้วก็ได้จบจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาสันติราษฎร์นะครับทั้งปวชและปวสนะครับปวชนี่จบปีหกสิบครับปวสสองจบปีหกสิบสองครับสาขาการตลาดครับ
ตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับ
ตอนนี้เป็นรับราชการเป็นทหารนะครับตำแหน่งครูผู้ช่วยนะครับแผนกวิชาการรบพิเศษนะครับโรงเรียนรักษาดินแดนศูนย์การนักนักศึกษาวิชาทหารนะครับ
ทำไมถึงตัดสินใจมาเรียนสายอาชีพ SIBA ตอนนั้น
ตอนนั้นคิดว่าตัวเองไปต่อไม่ไหวทางด้านมัธยมครับเพราะว่า มัธยมศึกษาตอนต้นเกเรนะครับคุณพ่อกับพี่สาวก็เลยแนะนำให้มาเข้า โรงเรียนพาณิชย์อาชีวะอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มาเจอที่สันติราษฎร์ครับก็เห็นว่ามีใส่สูทผูกไทแล้วก็สภาพแวดล้อม โอเคดูดีใช้ได้ก็เลยตัดสินใจเลือกเรียนที่นี่ครับ
ช่วยเล่าความประทับใจสมัยเรียน SIBA ด้วยครับ
ประทับใจสมัยตอนเรียนนะครับโอ้โหประทับใจทุกชั้นปีเลยครับปีหนึ่งก็แข่งฟุตบอลกีฬาสีนะครับปีสองก็มีแข่ง การนำเสนอขายนะครับให้ของสาขาการตลาดนะครับแล้วก็แข่งฟุตบอลกีฬาสีเหมือนกันอีกได้แชมป์เหมือนกันครับปีหนึ่งปีสองปีสามได้ได้ทั้งสามแชมป์เลยนะครับแล้วก็มาตอนปวสหนึ่งก็มีการแข่งขันออกแบบผลิตภัณฑ์นะครับออกแบบสินค้า ไปแข่งให้ตอนนั้นได้เหรียญเงินนะครับผิดพลาดนิดหน่อยเลยได้แค่เหรียญเงินนะครับแล้วก็ปีสุดท้ายของวิทยาลัยอาชีวศึกษาสันติราษฎร์นะครับเป็นประธานสีครับสีเขียวนะครับแล้วก็ได้แชมป์ครับกวาด กวาดไปกับ เจ็ดแปด แชมป์ได้ครับ
การเรียนสายอาชีพครับมีผลประโยชน์อะไรกับการทำงานตอนนี้ครับ
ประโยชน์จากการทำงาน ถามว่าการเรียนเนี่ยไม่อาจจะไม่ตรงสายเท่าไหร่แต่ว่าแค่ว่าการแนะนำก็ ถ้าบางบางทีเรายังไม่เจอตัวเองอะไรเงี้ยอยากให้มาลองเรียนแบบทางด้านนี้ก่อนครับทางด้านอาชีวศึกษาหรือว่าทางพาณิชยกรรมอะไรเงี้ยครับให้มาศึกษาหาความรู้ดูตัวเองก่อนว่าเราชอบแบบไหนหรือไม่ชอบแบบไหนอะไรเงี้ยครับเพราะบางทีเนี่ยการ การจะเรียนม.ปลายอะไรบางที ก็อาจจะไม่สอนให้เรารู้ในการใช้ชีวิตประจำวันได้อะไรเงี้ยครับ
การเรียนสายอาชีพตอนนี้ครับ ปวช ปวส มีความสำคัญยังไง
ความสำคัญนะเพราะว่ามีเยอะเลยครับเพราะว่าบางทีเด็กม หก เด็กมัธยมเนี่ยจบไปอาจจะ ยังไม่มีงานทำที่ตรงสายได้แล้วก็การเลือกงานที่ยากลำบากนะครับหรือว่าการจะเอ็นทรานซ์เข้ามหาลัยบางทีอาจจะไม่ติดหรืออาจจะผิดหวังกับมหาลัยที่ คาดหวังไว้นะครับอะไรเงี้ยแต่ว่าเรียนปวชปวสนะครับสามารถ ไปสานต่อในการ ใช้ชีวิตในการทำงานต่อไปได้นะครับเพราะว่าเราได้เรียนรู้จากประสบการณ์แล้วมีการฝึกงานการเรียนรู้งานต่างๆหรือจากที่วิทยาลัยสอนต่างๆอะไรเงี้ยครับก็จบไปก็อาจจะหางานได้ง่ายกว่าที่จบจาก ทางมัธยมนะครับ
อยากจะฝากอะไรถึงอาจารย์ที่ประทับใจ บ้างครับ
อาจารย์ที่ประทับใจก็ต้องอาจารย์สาขาตัวเองเป็นสำคัญเลยครับเพราะว่า ผลักดันเรามาตลอดครับดันให้เราไปทำนู่นทำนี่ทำนั่นเพื่อ เมื่อก่อนนี่คนจะมองว่าสาขาการตลาดแบบดื้อไม่เอาอะไรเลยไม่เอาไหนอะไรเงี้ยครับจนเราชักจูงดึงเพื่อนๆไว้อะไรเงี้ยแล้วก็พากัน ทำหลายๆอย่างได้สำเร็จครับผม